อุ้ย ดกอยู่กองอยู่ <laughs> เป็นก้อนอยู่เลย ป๊าด <laughs> โอ้ยทำไงทำไมมันดกจังเลยเนี่ย
แล้วก็ลูกเสมอกัน
อ๋อสวยสวยสวยสีก็สวยเนาะ สีสวย
ทางนี้ ไข่
โอ้ เอ้า สวยจังเลยอ่ะ ป๊าด เอ้าทำไมมันดกจัง ป๊าดดกเนาะดกคัก โอ้ดูแลดี โอ้ <laughs> เป็นก้อนเลยอ่ะแม่มายืนตรงนี้ให้หนูหน่อยหนูจะถ่ายรูปแม่กับหมากลำไย ป๊าดคือเป็นตาดีใจแท้พอใจไหมนี่ปีนี้ โอ้
ดีใจ
ย เยอะมากเลยอ่ะ ป๊าดดกมากเลย พอใจบ่ พอใจไหมปีนี้
พอใจ
<laughs> ขายได้กี่แสนละ หมากลำไย
ขายเรื่อยๆยังไม่ทันได้
หืม
ออกหลาย สองต้นน้องแห้งคัก โตต้นใหญ่
ดกมากเลยเนาะดกทุกต้นเลย
ทุกต้นนี่เด้
โอ้ยดกมากเลย หนูว่าไปใส่ดอกหนู <laughs> อ่อนซ้อนหมากลำไย อ่อนซ้อนหมากลำไยต้นนี้แห้ง ป๊าดดกมากเลยนะคะเนี่ย สุดยอดมากเลย